สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์สอง ISUZU เฮียหงวนเพชรเกษมร้อยแปดนะครับณตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูม ISUZU เฮียหงวนมอเตอร์เพชรเกษมร้อยแปดนะครับผมโชว์รูมของผมเองนะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ถ่ายวิดีโอคลิปนี้ด้วยตัวคนเดียวเช่นเดียวกับเช่นเดิมนะครับผมก็อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมนำเสนอข้อมูลอย่างจัดเต็มได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านนะครับมาพบกับ ISUZU รุ่นนี้เลยครับถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมาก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 กอไก่ล้านตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมรุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า ISUZU D-Max Cab โฟร์ แอล ดี เอ นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับสีขาวนะแต่ถ้าเป็นตัวสีบรอนซ์เงินและสีดำก็จะเพิ่มขึ้นมา เจ็ดพัน บาทนะครับราคาค่าตัวของเขานะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับจะเป็นตัวสีขาวนะครับผมทั้งภายในภายนอกและของแต่งนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวตามผมมารับชมเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับสายซิ่งห้ามรับห้ามพลาดในการชมคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะครับผมตามผมมาดูทางนี้เลยเชิญเลยครับ เอาละครับเราก็มาอยู่กับเจ้าตัว ISUZU D-Max Cab โฟร์ แอล ดี เอ กันแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเพราะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนทำท่าจะมาอีกแล้วนะเราต้องรีบทำเวลากันหน่อยนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นจากกระจังหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบสอง step แบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวโลโก้ ISUZU สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเอ่อแบบ แอล อี ดี นะครับโคมไฟจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ครับผมไฟเลี้ยวนะครับและมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับผมไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นเอ่อหลอดไฮโดรเจนนะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี จะเป็นตัวเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับโลโก้ของตัว Cab โฟร์นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นตัวนูนนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีดำนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in มาให้ด้วยนะครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวมือจับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ด้านบนนะครับก็ผมจะมีของแถมมาให้จากศูนย์เลยนะครับผมก็จะมีตัวฟิล์มนะครับนาโนเซรามิกนะครับอันนี้ลูกค้าจัดเป็นฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบานหน้าหกสิบด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับผมแถมให้เลยนะครับสี่ชิ้นนะครับ เป็นของแท้จากตัว ISUZU เลยนะ ด้านหลังนะครับผมจะมี Max Liner แถมให้ด้วยนะครับผมเป็นของแท้จากตัว ISUZU เลยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ลูกค้านะครับผมเขาต้องการให้ถอดกันชนท้ายออกนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาต้องเขาต้องการแต่งซิ่งนะครับผมแต่ว่าทางผมก็ จัดของเดิมคืนให้กับลูกค้าเลยเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ด้านหลังกันต่อนะครับผมด้านหลังนะครับผมตัวมือจับกระบะท้ายนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวโลโก้ต่างๆนะครับผมทั้งตัว ISUZU D-Max และ ดี ดี ไอ นะครับจะเป็นสีโครเมียมแบบตัวนูนนะครับทั้งหมดนะ อันนี้ก็ถอดตัวกันชนท้ายออกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับและใส่คืนให้ด้านหลังนะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะ ตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม ด้านบนนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมาให้ด้วยนะ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เวลารถหลังตามมานะครับ ด้านบนหลังคานะครับก็จะมีนี่ครับผมตัวเสาอากาศสีดำนะครับ แบบสั้นนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ารับสัญญาณได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบธรรมดานะ แบบนี้นะครับผมยกทำความสะอาดได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับมาที่ของแต่งที่ลูกค้ารอคอยกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือล้อแม็กนะครับ อาร์ อี สามสิบ นะครับผมขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับตัวนี่ครับผมตัวหมุดล้อนะครับเป็นสีแดงนะครับ พร้อมกับปั๊มเบรกเอ่อตัวครอบเบรกนะครับผมลาย Brembo สีแดงเช่นเดียวกันนะครับ และรัดด้วยยางซูแม็กนะครับผมขนาด สองสี่ห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับผมตัวนี้นะครับเขาโหลดมาหน้า สอง หลัง สาม นิ้วนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ ใครจะ ดูไว้นะครับเป็นแนวทางในการแต่งก็ยินดีเลยนะครับผมอันนี้ก็คือสวยงามมากๆนะครับ สายซิ่งก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผม ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเดี๋ยวเชิญเลยครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นจากกุญแจกันก่อนนะครับกุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจดอกนะครับผมมาพร้อมกับตัวรีโมทนะครับปลดล็อกและ และล็อกประตูนะครับผมมาพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับนี่นี่นี่แบบนี้นะ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับผมพวงพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับมาพร้อมกับตัวนี้ครับผมตัว ปุ่มนะครับบังคับตัวเครื่องเสียงนะครับตัววิทยุนะที่ตัวพวงมาลัยเลยนะครับ ต่อมานะครับมาที่ตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับมามาพร้อมกับการเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay นะและมีลิงก์ให้ด้วยนะครับภายในนะแล้วก็แอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบ manual นะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับผมช่อง power outlet ให้ หนึ่ง ช่องนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับและด้านล่างตรงนี้ก็จะมีนี่ครับผมตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับและ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมให้อย่างละหนึ่งช่องนะครับด้านหน้านะ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุกนะครับผมก็เป็นเกียร์หัวดำแบบธรรมดานะครับยังไม่มีลวดลายดีไซน์ใดๆนะตัวเกียร์ที่เป็นแบบดีไซน์ก็จะอยู่ในเกรด Z ขึ้นไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งให้ลูกค้าทีหลังนะ ตัวเบาะนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับลายสปอร์ตนะครับผมเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะครับแบบเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะออกรถนะอยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังหรืออะไรก็สามารถอสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเราก็มีแคมเปญรองรับให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับตัววัสดุนะครับผมตัว คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ hard นะครับผมเป็นแบบพลาสติกแข็งนะไม่ใช่ soft touch นะครับในเกรดรุ่นตัวนี้นะครับผมรวมถึงตัววัสดุด้านข้างประตูด้วยนะครับจะเป็น soft touch นะครับทั้งหมดนะตัวเบาะพักแขนก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวฟังก์ชันต่างๆด้านข้างประตูนะครับก็จะเป็น ตัวล็อกกระจกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตัว ปรับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีนี่ครับผมตัว central lock นะครับพร้อมกับตัวนี้ครับตัวปรับบานกระจกไฟฟ้านะแต่ยังไม่มีนี่ครับผมยังคงไม่มีตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับผมต่อมานะครับมาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับผมตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะยังไม่มีแอร์หลังมาให้นะแอร์หลังจะมีในรุ่นเกรด Z ขึ้นไปนะครับแต่ว่าเขามี ยู เอส บี มาให้นะครับหนึ่งช่องนะก็ยังถือว่าไม่น้อยหน้านะครับสำหรับตัวอ่าสำหรับอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม ของแถมที่ผมจัดมาให้นะครับจะมีผ้าผ้ายางนะครับผมผ้ายางปูพื้นนะแล้วก็นี่ครับผมก็จะมี ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะครับแถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับผม ภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโปรโมชั่นนะครับเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับในการติดต่อผมนะครับไว้ด้านล่างของตัวคลิปด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถคลิกมาดูด้านล่างได้นะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ ISUZU นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสองประตูนะครับ ตัวตอนเดียวนะครับผมตัวสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงนะครับของกระบะนะครับผมแล้วก็ยังมี รถ พี พี วี อย่าง ISUZU มิว เอ็กซ์ นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซลล์สอง ISUZU เฮียบหงวนเพชรเกษมหนึ่งร้อยแปดนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้นะครับเซลล์สองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและสำหรับคลิปหน้านะครับเซลล์สองจะเอารถตัวไหนมานำเสนออีกนะครับก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ